อาวุธอะไรนะ
อาวุธเจาะ
เจาะคืออะไรวะเจาะรู
สมมติเจาะรูปุ๊บกูใส่หมูไปหมูเกาะมีดเซิร์ก
อะไรนะ
เลขห้าสิบห้าครับ
แค่แค่นี้ก็ได้ครับคุณตำรวจไม่ต้องพูดเยอะก็ได้
คือพูดอย่างนี้ดีกว่าลิกเขามันมีการไปอันนี้นะอันนี้เป็นสิ่งที่รับรู้มาจากตำรวจนะส่วนหนึ่งนะคือฝั่ง แอล จี อาร์ ที่เขาโดนอะไรโดนกระทำอะไรสักอย่างนี่แหละไม่ว่าจะเป็นการ อ่าง่ายๆคือเรื่องการปล้นเนี่ยแล้วเขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งตำรวจแจ้งความของเขาอะ แล้วตำรวจเขาก็ ดำเนินตามขั้นตอนของเขาแล้วก็ เขาก็เนี่ยอย่างที่ แอล จี อาร์ ถามเลยแจ้งว่ามีการที่ พกทุนปล้นไหมตำรวจเขาก็บอกว่าใช่
แล้วตำรวจใช้เป็นพยานได้เหรอครับ
ตำรวจใช้ได้ไหมไม่ใช่ไม่เราก่อนหน้านี้
มันใช้ไม่ได้นี่ครับปกติผมไม่งั้นผมก็มีพยานตอนนั้นผมมีพยานเป็นหมอยังไม่ได้เลย
ใช้ไม่ได้ใช่ครับปกติใช้ไม่ได้
งั้นตั้งเป็นหมายจับได้ไหม
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตำรวจเลย
หมายจับในที่นี้คืออะไร
ใช้ไม่ได้
ใช่เพราะว่าตอนนั้น
โอ้ยเหี้ยคันหน้ายิกเลยว่ะไอ้สัตว์
เขายังบอกเลยว่าพยานรายบุคคลชี้แจงเป็นไอ้นี่ให้ไม่ได้ครับ
เปิดกล้องดูก่อน
จับได้ไหมล่ะ
อ่า
ถ้ามีหมายจับก็ใช้เป็นเรื่องได้
อย่างที่บอกเลยครับว่ามัน
โอ้ยเหี้ย
ไม่สามารถระบุ
โดนพึ่งต่อยหน้าปะเนี่ยไอ้สัตว์
มันระบุได้แค่ว่าเป็นวงกว้างอะแต่เราไม่สามารถระบุตัวตนเจาะจงได้ว่าเป็นคนคนนี้อะ เพราะมันปิดทั้งสีผมปิดทั้งหน้าตาเขาหมดเลย
อย่างนี้เดนนี่ถ้าเกิดเอ้ยไม่ใช่ไอ เฉยถ้าเกิดผมไปใส่ชุดแก๊งออกไปปล้น
ไม่เป็นไรกูสู้มันได้ ไม่ถึงกับตาย
ไม่ไม่ใส่หน้ากากแต่แบบปิดแค่หัวอย่างเงี้ย แล้วเขาไปแจ้งความสรุปเขาเอาไอ้ทำไอ้เขาเรียกอะไรเช็คไม่ได้ก็ แต่รู้ว่าเป็น แอล จี อาร์ อย่างเงี้ย แต่รู้ว่าเป็น แอล จี อาร์ อย่างเงี้ย
คือมันต้องดูก่อนที่มาของหลักฐานถ้าเป็นตำรวจมาอย่างนี้เนี่ยหลังจากเหตุการณ์นั้นไอ้ทีซีก็ไม่ได้เอาเอาหลักฐานจากตำรวจส่วนนี้มาใช้เลยครับ ถ้าเป็นการไปอย่างนั้นแล้วมันไอ้ภาพหลักฐานที่ได้มามันหรือว่าเป็นการยืนยันที่ไม่ใช่ตำรวจอันนี้มันอีกเรื่องนึงอันนี้เราพูดในถึงที่ว่า หลักฐานที่ตำรวจเขาเช็ค ต้องพูดอย่างนี้ก่อน ไม่ใช่ว่าใส่ฮู้ดแล้วไปปล้นแล้วไม่โดนแต่มันอันนี้มันต้องอิงจากที่ตำรวจเขามาแจ้ง ซึ่งหลังจากรอบก่อนเราก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมหลังจากนั้นก็คือหยุดการใช้งานส่วนนั้นไปเลยใช่ไหม
ใช่ แต่ผมจำได้ครับว่าเนี่ยเนี่ยมันมีคนตรงเนี้ย รุมกระทืบผมอะ รุมไล่แทงผมด้วยพวกเนี้ย
อืมโอ๊กซุนว่าไงครับมีไหมอะไร
อะไรนะครับ
มีไหมที่เขา
ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
อ่าฮะ
ผมโพเล็กอยู่แล้วผมก็ ไอ้นี่เพิ่งมาเนี่ย เพิ่งมาเอารถมาให้ครับ
คนคนอื่นๆนะครับ
คนอื่นนะ มีมีใครอยู่ในเหตุการณ์ไหม ไม่คนอื่นนะเขาถามเนี่ยมึงก็มึนอะไรเนี่ยมึงมึนอะไรกันเนี่ย
ตัวผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมจะเอารถมา remap ครับ
ถ้าสุดท้ายถ้าไม่ได้
เป็นอะไรเนี่ย
ถ้าไม่ได้คำตอบว่าทำอะไรไม่ได้อะ
เออมึงแค่ตอบ
ไอ จี อาร์ ฮันเบล
มึงอะไรไม่กงไม่กล้าพูดโอ้
ก่อนหน้านี้พี่ดินส่งโลมาใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วผมมาไปตรงโลเห็นหกซุนสองคนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งครับ คือผู้หญิง มันจะเป็นรถโลแล้วก็ผู้ชายรถผู้หญิงเป็นรถสี่ร้อยโล ผู้ชายเป็นรถอะไรไม่รู้ แล้วก็มีรถพี่ดินจอดอยู่
อ่าฮะ
แล้วแต่พี่ดินน่ะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วเห็นหกซุนเขากำลังออกกันพอดีครับ รถน่าจะสี่ร้อยโลสีฟ้าครับ ผมขับไปดูบนไฮเวย์
โอเคผมถามส่วนนี้ก่อน
แบนอีกแล้ว
พวกซุนมีไหมมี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 คนอะไรมาคุยอย่างนี้เพิ่มไหมครับ หรือว่าไม่มีแล้ว
ผู้หญิงขับสี่ร้อยโลสีฟ้ามีไหมครับ
โดนสองรอบแล้ว
เดี๋ยวถามแป๊บนึงครับ
นี่อันนี้อันนี้คนนี้คนนี้
แน่ไม่แน่ใจว่าคนนี้หรือเปล่า
ใช่ไหมนี่เนี่ยคนนี้คนนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่านะครับ
อนาคตนี่ยังไงครับ
เออผมเพื่อนเออคือผม ผมคือผมอ่ะโดนขโมยรถแล้วคันนี้ยผมแล้วพอโดนขโมยรถผมก็เลยล็อกรถพอล็อกรถปุ๊บแล้วผมก็เลยเรียกเรียกให้เพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมารับแล้วผมก็เจอรถคันนี้พอดีผมก็ไล่ไป ไปจนนั้นตรงตรงไฮเวย์โรงพยาบาล
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะอันนี้เขามีหลักฐานไหมถ้าเกิดพูดพูดออกมาขนาดนี้แล้วนี่ถ้าเกิดเขากล่าวหานี่ผมทำอะไรได้บ้างครับเนี่ยกล่าวหาทั้งที่ไม่มีหลักฐาน
เฮ้ยเฮ้ยผมมีไอเดียหนึ่งแล้ว ผมมีไอเดียหนึ่งจะเสนอไอ้เหี้ยผมคิดได้เลยไอ้เหี้ยผมคิดได้เลยต้องบอกไอ้เหี้ยเอ็กก่อนเลย
ใช่ครับ คือผมไปไล่มา
X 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 พี่มีไอเดีย X ไอ้เหี้ยไอเดียนี้จับไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า อาวุธเจาะรู อาวุธเจาะรูเอ็ก อาวุธเจาะรูเจาะรูเนี่ยใส่แฟชั่นลงไปได้ได้เว้ย สมมติใส่หมูหมูเกาะมีด เข้าใจปะ ใส่หมัดไฟ มีดก็เป็นไฟ ได้ปะทำได้ปะ ไอ้เหี้ย กูเพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี่เลย เอ็ก เนี่ยสมมุติใช่ปะกูเอามีดไปเจาะรูอย่างเงี้ยแล้วกูเอากระเป๋าเนี่ยเอาหมีเหี้ยเนี่ยใส่เนี่ยไอหมีไอหมีไอหมีฟองอากาศอย่างเงี้ยหมีก็จะเกาะเกาะมีดแล้วก็ปล่อยฟองอากาศ เช็ค จัด เหี้ยอัจฉริยะเหี้ยเลย อะไรเซิร์ก
ไปต่อไม่รออ้าวลุงไม่ได้ฟัง
ไม่กูกูกูมีไอเดียแต่ทีนี้กูเอาไอเดียเสนอไอ้เฮียเอ็กไป
เอาเหรอ
มันนี่ดิรู้กูรู้ไหมกูทำอะไรกูเสนอไป
อะไร
อาวุธเจาะ
อาวุธอะไรนะ
อาวุธเจาะ
เจาะคืออะไรวะเจาะรู
สมมติเจาะรูปุ๊บกูใส่หมูไปหมูเกาะมีดเซิร์ก
อะไรนะใส่
หมู
ไปหมูเกาะ
ใช่หมูเกาะมีดไงจริงๆต้องมาเกาะไหล่แล้วใช่ไหมล่ะก็กลายเป็นหมูเกาะมีด มึงว่าไง เฮ้ยเจ๋งนะอ่ะสมมติอ่ะเนี่ยมึงเห็นมีดกูปะ เนี่ยกูใส่ฟองอากาศไป ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยฟองอากาศอ่ะไอ้แบร์อะ
อ๋อให้เป็นแบบแฟชั่นอะนะ
เออ
แฟชั่นอะนะ
เออก็ใส่แฟชั่นในมีด
แล้วเราใส่ไปที่ถอดได้ไหม
ไม่ได้ถอดไม่ได้แล้ว
ไม่
เออมันก็ต้องเสี่ยงไงอยากเท่ก็ต้องเสี่ยงไง เหี้ย
คือไม่เป็นลายคือเราไม่ได้เป็นลายแต่เราเป็นแบบของโผล่ขึ้นมาเอฟเฟกต์โผล่ขึ้นมา
ใช่เป็นเอฟเฟกต์แบบเกาะ
เจาะไฟ
เออเกาะไฟอย่างเงี้ย เจ๋ง ใส่อาวุธเนี่ยใส่มาชงมาเชแดงอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยมีดกูก็จะกลายเนี่ยมาเชกูก็จะกลายเป็นไฟเลยไงแบบไฟที่มีดจริงๆอ่ะ น้ำลายไหลสัส
เออเนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนมาเชเนี่ยต้องเอาออกไปเลยนะสายฟ้าต้องไปเจาะใหม่นะ
ใช่จริงๆอ่ะต้องเป็นเจาะเจาะใหม่เนี่ยนะเออเนี่ยเจ๋ง
เออเออเออ
ไอ้เหี้ย X X ว่าไง X X ว่าไง X ว่าไง
มองว่ามองว่ามัน
เหี้ยเจ๋ง
คนมันจะไม่เบื่อนะหมายถึงว่ามันจะมีอาวุธที่แบบว่าตัวเองอยากแต่ง
เออแต่งเองอ่ะ
เออเออแต่งเอง
ก็เหมือนแบบโยกแฟชั่นไปอ่ะไปที่เนี่ยเจาะปุ๊บโยกแฟชั่นไปเนี่ยอ่ะหมาหมาเกาะเนี่ยนะไปเกาะมีดแทนเนี่ย
เออเออเออไม่แต่เมื่อกี้ผมนึกว่าผมแบบว่าในหัวผมคิดว่าเจาะรูแบบใส่พิษใส่ตีทะลุเกาะเลย
ไก่เหี้ยอะไรตัด
ไม่ไม่ไม่ใช่อ้าวรู้ มันไม่มี option เสริม
มันก็ต้องมันก็ต้องมีการ์ดไงการ์ดลิงอย่างเงี้ยเออ drop การ์ดลิง เจาะเกาะห้าเปอร์เซ็นต์
เออมันต้องอย่างนั้นแบบ
ไฮด้าอย่างเงี้ยมีไฮด้าอย่างเงี้ยตีมนุษย์แรงขึ้น
เออ
สามสามไฮด้าหนึ่งเหมือง
เออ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 ม้าดำเงี้ยนะใส่ตีแรง
ตีบอสใช่มาดำแต่ว่าจะง้างช้าหน่อยจะตีช้าหน่อยลดลดลดการตีออกเออตีง้างช้าๆหน่อย
เออมันควรจะ
เออเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ work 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 work
work work work เป็นอัญมณีหรืออะไรก็ได้
ได้
เหมือนที่เราไปเล่น demo มา
อืม
เออสงสารพี่เอ็มว่ะ
ก็เอายันมณีมาขายก็ได้อย่างเงี้ยแบบว่า
ใช่ไง
แบบตีตีตีแล้วฟอสติดน้ำแข็งอย่างเงี้ย
ไม่เราก็ไม่เอาจริงอ่ะเราก็ต้องมา craft อัญมณีเหมือน craft อาวุธด้วยมีโอกาสติดโอกาสไม่ติดอีกต่างหากถึงจะมันได้
แล้วก็เจาะเจาะไปเจาะไปเจาะรูมีโอกาสห้าสิบห้าสิบอาวุธแตกกับไม่แตกไอ้เหี้ยเอามาเชไปเจาะแตกทีร้องไห้สัตว์
แต่แก๊งเรายังแค่ปากฉลามอยู่เลย แก๊งเรายังแค่ปากฉลามอยู่เลยนะ
เฮ้ยมันควรมีแบบนี้นะเสียงดวงแบบเจาะห้าสิบห้าสิบ
พี่ตีไปเปลี่ยนชุดด้วยพี่เดี๋ยวเอาเข้าสล็อตเลย พี่ตีไงเนี่ยพี่ตีน่ะ
กูจะเป็นคนแรกของเมืองให้ดูเจาะทีแล้วก็แตกคนแรกอ่ะ
เฮ้ยแต่มันควรมีมันควรมีระบบเจาะอะไรอย่างเงี้ยผมว่าควรจะมี
แตกทีร้องไห้เลิกเล่นอ่ะ
ก็แบบว่ามียงยาคาบอีกเนาะกันสถานะต่างๆโอ้ไปได้ไกลเลยทีนี้ไปเรื่อยไปเปื่อยเลย
ไม่กันสถานะเนี่ยมันก็มีเข้ามา
ว่าสักอาทิตย์อ่ะ
กันสถานะ
ไอ้ก็ก็ก็กันสถานะตามอัญมณีที่เข้ามาไง
อืม
เป็นเกมเป็นเกม action เอ็ม เอ็ม โอ ไปแล้วอ่ะ โอ้สนุกเลยนะ
มีสเปรย์ป่าวะ
เออว่ะ
เฮ้ยจูโฮไปซื้อสเปรย์มาดิไปซื้อสเปรย์กับแฟนมาดิ
ไอ้เฮียลุงเป็นหัวเป็นเฮียอะไรกับหัวกูดิลุงเอาที่อ้วนนี่
เอาเลย
โอ้อยู่ปะเนี่ย
แปดหกหนึ่ง
ลุงครับลุงครับเมื่อกี้ตีบอกจะมา แอล จี อาร์ ครับ
เอาเหรอเอาไปเลยเดี๋ยวแถมข้าวสารให้ให้ด้วย
อ้าวนี่อาตีเห็นไหม
เอาเขาเอาจริงนะลุง
เอาจริงนะทำสัญญาเลยนะ
ไอ้นี่ดิกาแฟด้วยกาแฟด้วย
ไม่มี
ไหนเชนนี่มึงจะลองรถมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเลขแปดหกหนึ่งแปดหกหนึ่งแปดหกหนึ่ง
ครับลุงเขาบอกรถลุงแรงครับจูน
ใช่ไหนมาลองดิมันจะแรงเท่ารถกูหรือเปล่า